โพรงมดลูก มันเป็นเยอะมาก
อ๋อ
มันระยะระยะกระจาย กินหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า มันกินหมด ตอนนี้ก็เลยผ่าต่อมน้ำเหลืองข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้าง
ค่ะ
โชคดีแต่ว่ามันไม่ได้ตัดขานะ ยุบมันหายไปเลย ปกติเลย ชื่อวนิดาแซ่ตันลูกนะเป็นมดลูกโตก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นมาหลายปี แต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นมะเร็งอ่ะเขาก็เลยนัดนัดผ่าวันที่เก้ามีนา
ค่ะ
พอวันที่เก้ามีนาไปผ่า มันเป็นเยอะมาก
อ๋อเป็นระยะแพร่กระจาย
มันระยะระยะกระจาย มันพอผ่าไปแล้วนะหมอว่าเครื่องมือเหลือนิดเดียวเครื่องมือจะเข้าไม่ได้
อ๋อค่ะ
อ่า แต่ดีเครื่องมือเข้าได้
อืม
พอเข้าได้ก็ผ่า แต่ตอนนี้มัน อ่าต่อมน้ำเหลืองขาหนีบสองข้างมันกินหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่า มันกินหมด ตอนนี้ก็เลยผ่าต่อมน้ำเหลืองข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้าง
ค่ะ
โชคดีแต่ว่ามันไม่ได้ตัดขานะ
ค่ะ
มันก็เหลือต่อมน้ำเหลืองขา ขาหนีบข้างขวา
อืมอืม
กับทางแยกข้างหลัง
อ๋อค่ะ
หมอก็เลยว่า
อืม
จะต้องฉายแสง
ค่ะแสง
ให้คีโม สายแร่สองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็คีโมหกครั้ง
ค่ะรักษา
คอร์สการรักษาแต่พอฉายแสงแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอไปเห็นที่โรงพยาบาลน่ะ บางคนก็หาย
ค่ะ
บางคนก็ไม่หาย
ว่าคน
ว่ามันน่ากลัวนะ
ค่ะก็เลย
กลัวจะไม่หายไม่ใช่อะไร
ค่ะ
เพราะว่าเรายังมีอยู่ในตัวอีก
อืม
มันยังมีในต่อมน้ำเหลืองขาหนีบข้างขวากับทางแยกเราก็กลัว
ค่ะ ค่ะ
กลัวมันด้วยนะ
เป็นจะไม่หาย ค่ะ
แต่ฉายแสงบางคนน่ะเขาจะเพลีย
ค่ะ
เขาจะทานข้าวไม่ได้
ค่ะ
แต่เรากินเซอร์นิตินไปแล้วนี่สักพักหนึ่งประมาณอาทิตย์กว่าๆ
ค่ะ
เราก็คือเราจะเหนื่อยไม่มาก
ค่ะ
แต่กินได้ปกติ
อืมคือ
คือจะ
ไม่มีอาการคลื่นไส้อา
อ่า ไม่ไม่คือเราจะดีกว่าเพื่อนหน่อยนึง
อืมแต่แต่คนอื่นก็คือที่เขาไม่ได้ทานกับเราก็จะต่างเยอะใช่ไหม
อ่า เขาจะเพลีย เขาจะต่างเยอะ
ค่ะ
ก็รักษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนให้ให้คีโมเขาก็ว่าจะกินข้าวไม่ได้ จะนอน
ค่ะ
เราก็วิตกจริตอีกเนาะกลัวจะเหมือนเพื่อน กลัวจะกินไม่ได้ กลัวจะอ้วก กลัวจะอะไรบางคนนี่ถือถังเลย
ค่ะคือคีโมพี่ซิมก็ไม่มีอาการทรุดไม่มีอาการอ่อนเพลียเหมือนคนอื่น
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรเลย กินได้นอนหลับ
ค่ะ
สบายไม่มีปัญหาไม่อ้วก
ไม่มีผอมเลย
ไม่มีผม
ค่ะ
มีแต่ขึ้น พี่ก็กินมาเรื่อยๆ คือกินแบบกินจนให้ถึงเอ็กซเรย์
ค่ะ
พอไปเอ็กซเรย์แล้ว หมอก็ไปนัดตรวจ วันที่ยี่สิบสามก็หมอก็ว่า ดีใจด้วยนะ คนไข้ หายแล้ว
อืม
หมอว่าหายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนไข้เนี่ยระยะที่สี่ต้องเฝ้าระวัง แต่ถ้าว่าคนไข้เป็นระยะที่หนึ่งนี่ หมายถึงว่าหายเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันยุบหมดเลย มันยุบไปหมดเลย
อืม
แล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองอ่ะ ที่มันกินจนหุ้มเส้นเลือดใหญ่อะนะ มันก็ยุบมันหายไปเลย ปกติเลย มันไม่มีรอยเลยนะว่า เออ เป็นมะเร็งขึ้นมาเกาะกิน
อืม
มันไม่มี คือมันหาย
หายเรียบไปเลย
หายหายเรียบไปเลย เชื้อมะเร็งใครเป็น
จ้า
อย่างระยะหนึ่งระยะสอง ถ้าไม่มีเงิน แต่ก็ต้องพยายาม
ค่ะ
หาเงินให้กิน ดีกว่าเราไปนอนรักษา
ก็หมดเยอะเหมือนกัน
ใช่เป็นมะเร็งเนี่ยพูดถึงโรงพยาบาลมันไม่ไม่เสียอะไรนะน้องอ้นแต่เรามันเสียเวลา เราต้องไปนอนรักษาเนี่ย
ค่ะไม่ได้หา
เป็นปีเป็นปีนะเป็นมะเร็งนี่
ค่ะ ขนาดเราระยะสี่ยังหายนะ
ใช่ คิดดูเป็น ไปนอนรักษาเนี่ย บางครั้งนึก ยังร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
ว่าโอ๊ยทำไมกูต้องแบบว่าต้องมานอนแบบนี้
ค่ะ
นั่นเนี่ย
ก็อยาก
แล้วมันเสียว่าให้หันมาสนใจยาเซอร์นิตินตัวนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเออมีหรือว่าให้ลูกหลานหรือยังไงก็ให้ลองซื้อมารับประทาน
ค่ะ
ไม่ต้องลองทานคือทานเลยนี่แหละ
จ้ะ
<laughs> ทานจริงๆแล้วมันก็จะหายจริงๆ
ค่ะ
อืม